ตอนนี้เดี๋ยวพี่เจี๊ยบคิดท่าให้กันแล้วกัน ทางนี้เลยครับเชิญเลยครับ อาจารย์ครับ พอจะมีท่าลิงไหมฮะ
มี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 ครับ ถ้าเลี้ยงทำได้ครับ
ท่าลิง
ถ้าเลี้ยงทำได้
ท่าลิง
เออโตโน่เดี๋ยวนี้ให้ให้ดูก่อนเลี้ยงเป็นไง
อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อน
มา อ่า
โอ้ลิงลิงลิง
<laughs>
ลุย
เออนี่叫他吧，叫他一点。
โน่สู้โตโน่สู้
เป็นตัวของตัวเอง
หน้า
โตโน่ตาม
ครับ
啊，慢的，
ขึ้น
ขึ้นอ่า
啊，ปิดหน้า
ลูบลงมา
ท่างอคงงอคงดี มองมอง มองเตะเตะเตะ อ่าแม่
สุดยอดสุดยอด
โอ้เยี่ยมเห็นไหมอ่ะได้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 